สวัสดีครับ ก็มาต่อกับมุมมองทางเทคนิคนะครับสำหรับภาพ SET Index นะครับเมื่อวานก็ยังคงไต่ระดับแบบ Sideway up ขึ้นไปได้ต่อนะครับก็ key สำคัญก็เหมือนเดิมแหละสำหรับตัว SET Index นะครับคือแม้ว่าเรื่องของ Divergence เนี่ยมันจะเป็นตัวกดดันนะครับแต่เราก็คุยไปแล้วว่า เวลาเห็นเรื่อง Divergence เนี่ยอย่าเพิ่งไปให้น้ำหนักกับมันมากนักนะครับอาจจะโดนขายบ้างแต่ถ้าเกิดมันโดนขายแล้วมันไม่ต่ำกว่าเส้น up trend เนี่ยมันก็ยังเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่ออยู่นะครับ key สำคัญเราท่องไว้นะครับก็คือแนวโน้มเนี่ยสำคัญกว่าเรื่องของ indicator นะครับ indicator เนี่ยมันจะเป็นตัวบอกว่าโอเคต้องระวังไว้บ้างนะครับแต่ถ้าเกิดแนวโน้มมันไม่ได้เปลี่ยนไม่หลุดเส้นนะครับมันก็ยังเป็นลักษณะของ sideway up ขึ้นต่อก็เห็นว่าเซ็ตเนี่ย เมื่อวานเนี่ยก็ปรับตัวลงมานะครับก็มาแถวเส้น up trend แถวประมาณใกล้ๆตรง1156นะครับยืนได้ไม่หลุดนะครับช่วงบ่ายก็เร่งตัวขึ้นมานะครับคือตอนนี้มันก็พยายามแบบไล่ปิด gap ด้านบนแหละสำหรับตัวของ SET Index นะเพราะก่อนหน้าเนี่ยมันก็มีแบบ gap ระหว่างทางเนี่ยเยอะเหมือนกันเพราะว่าตอนช่วงที่คุณทรัมป์ออกมาประกาศนโยบายภาษีเนี่ยนะครับเราจะเห็นการ เปิด gap เปิดอะไรเงี้ยกันวุ่นวายไปหมดนะครับก็เลยทำให้ช่วงเนี่ยเวลาปรับตัวขึ้นเนี่ยมันก็จะขึ้นมาไล่ปิด gap นะครับตอนนี้ gap ใกล้สุดที่มีโอกาสขึ้นมาปิดก็คือแถวประมาณ1172นะครับหรือถ้าเกิดเราไปมองอีก gap นึงเนี่ยก็ถอยไปไกลๆหน่อยก็อาจจะแถวประมาณ1180ถ้าจำได้ง่ายก็72กับ80นะครับก็ห่างกัน ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับตอนนี้ SET Index ก็ ยังแนวโน้มก็ยังเป็น sideway up นะครับแต่การเล่นเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะเริ่มไม่ง่ายแล้วในช่วงสั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นจุดที่ตัวของ RSI เนี่ยมันก็อยู่ในเข้าในเขตของ overbought แล้วนะครับแล้วถ้าเกิดเราไปดูหุ้นที่ทำ new high ในรอบ4สัปดาห์เนี่ยมันก็อาจจะ ไม่ได้เร่งตัวขึ้นเท่าไหร่นะเมื่อวานเนี่ยตัวเซ็ตมันทำ higher high ไปนะครับแต่เส้นสีฟ้าเนี่ยหุ้นที่ทำ new high ในรอบ4สัปดาห์เนี่ยมันก็ยังทรงๆอยู่แถวประมาณ 21% นะครับดังนั้น กลยุทธ์แบบ break out เนี่ยก็แปลว่าอาจจะมีความน่าสนใจที่มันน้อยลงนะครับวันนี้เราอาจจะมาเน้นลักษณะของแนวที่มันเป็น pullback มากกว่าก็คือตัวที่แบบยังอยู่ในโซนของการย่อตัวนะครับซื้อพวกนี้อาจจะได้เปรียบมากกว่าในช่วงที่ถ้าเกิดตัว new high เนี่ยไม่ได้เร่งตัวขึ้นนะครับ มาต่อกันที่ตัวของ Set 50 Index Future นะครับสำหรับตัวของ Future ก็ปรับตัวขึ้นมาเหมือนกันนะครับก็เป็นเรื่องของการไล่ปิด gap แหละนะครับสำหรับ gap แรกก็แถวประมาณ744นะตรงนี้ก็ปิดไปละตอนต้นสัปดาห์นะครับแล้วก็ gap ที่2เนี่ยนะครับแถวประมาณใกล้ๆตรง750เนี่ยก็ขึ้นมาปิดได้ต่อเนื่องนะครับก็ แนวโน้มก็ยังเป็น sideway up นะครับแต่ถ้าเกิดเล่นตัวของ future เนี่ยเราก็คิดว่าฝั่ง long ก็คงไม่ได้เปรียบแล้วแหละเพราะว่ามันก็ขึ้นมาเนี่ยใกล้จะกรอบบนแล้วนะครับสำหรับกรอบบนของ future คือบริเวณช่วง 758 นะครับตอนนี้ overbought แล้วแหละแต่มันก็ยังไม่ถึงกรอบบนนะครับ758 ก็เลยเป็นแนวต้านของ Set 50 Future ถ้าเกิดใครจะแบบเล่นแบบฝั่ง short สั้นๆเนี่ยก็คือไปเล่น short ที่โซนด้านบนแถวมันใกล้ๆตรง 758 สำหรับตัวของ Set 50 Future นะครับ มาที่ตัวของราคาทองคำกันดีกว่านะครับสำหรับตัวของราคาทองคำเนี่ยก็เมื่อวานก็ปรับตัวลงนะครับแต่ก็ลงแบบไม่เยอะมากนะครับลงแบบไม่เยอะมากแต่ในภาพรวมเราก็ยังคิดว่าราคาทองคำก็ยังเสี่ยงอยู่แหละนะครับเราก็คิดว่า น่าจะมีการวกกลับมาที่เส้น SMA 20 นะครับแต่ SMA 20 มันก็ยกสูงขึ้นนะครับอย่างต้นสัปดาห์เนี่ยเวลาเราคุยกัน SMA 20 เนี่ยเราจะมองว่าอยู่แถวประมาณ 3,210 3,220 นะครับแต่เวลามันผ่านไปเนี่ยจะเห็นว่า SMA 20 เนี่ยมันก็จะค่อยๆแบบขยับขึ้นขยับขึ้นนะครับล่าสุด SMA 20 เนี่ยก็แถวประมาณ 3240 ละนะครับก็อาจจะลงมาแถว 3240 ก็ได้แถว SMA 20 สำหรับตัวของราคาทองคำเราก็ยังมองภาพของการย่อตัวลงมานะครับส่วนในกราฟราย 60 นาทีนะครับเมื่อวานนี้เราคุยกันไปว่ามันก็ มีกรอบที่ชัดเจนแหละสำหรับตัวของราคาทองคำนะครับแถวกรอบบนเนี่ยก็คงเป็นจังหวะ short นะครับ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งในการเล่นฝั่ง short เนี่ยผมว่าก็อาจจะรอหลุดกรอบล่างก็ได้เพราะว่าตัวของกรอบล่างเนี่ยมันก็รับมาอยู่หลายๆวันนะครับตรงนี้เนี่ยกรอบล่างเนี่ย test กันมาหลายรอบเหมือนกันถ้าเกิดรอบนี้ลงมาอีกรอบนึงเนี่ยผมคิดว่าโอกาสหลุดเนี่ยจะสูงละสำหรับตัวของราคาทองคำก็อาจจะรอหลุดกรอบล่างแล้วก็เล่นแบบ follow short ก็ได้สำหรับคนที่แบบมีเวลาเฝ้านะครับในการแบบ เล่นเก็งกำไรแบบ follow นะครับ มาต่อที่ตัวของราคาน้ำมันนะครับน้ำมันผมคงไม่ได้อัปเดตอะไรมากเพราะว่าแนวโน้มโดยรวมมันก็คือ sideway down เราคุยกับ SMA คุยกันไปเรื่อง SMA 20 นะครับว่าก็ยังปรับตัวลงนะครับชนไม่ผ่านก็ย่อนะครับดูปตท.สผ.ควบคู่ไปว่าถึงแนวรับหรือยังนะครับก็ยังไม่ถึงนะครับแต่วันนี้ผมว่าอาจจะลุ้นมีโอกาสจะถึงแนวรับนะครับก็คือ 97.5 เนี่ยเป็นแนวรับที่เป็นเรื่องของแกลบอยู่เมื่อวานนั้นน้ำมันลงเนี่ยวันนี้สผ.ก็อาจจะลงมาปิดแกลบได้นะครับผมเลยคิดว่าถ้าเกิดใครจะหาจังหวะเก็งกำไรปตท.สผ.เนี่ยก็แถวแกลบเนี่ยก็เริ่มที่จะเล่นเก็งกำไรได้บ้างแล้วนะครับแต่แนวโน้มหลักมันก็ยังเป็น sideway down นะครับถ้าเกิดเล่นปตท.สผ.ก็เล่นด้วยเม็ดเงินที่มันน้อยลงนิดนึงแล้วกันนะครับ มาต่อกันที่แนวโน้มของค่าเงินนะครับ สำหรับค่าเงินบาทนะครับก็ key สำคัญก็คงแถวประมาณ 33.5 แหละนะครับถ้าเกิดใครจะเก็งกำไรตัวของกนง.ในวันนี้เนี่ยนะครับถ้าเล่นแบบเชิง day trade เนี่ยผมว่า mark 33.5 ไว้เป็นหลักนะครับคือถ้าเกิดมันกลับไปยืนได้ก็เล่นฝั่ง long ไปแต่ถ้าเกิดกลับมายืนไม่ได้เนี่ยก็เล่นฝั่ง short ไปสำหรับตัวของค่าเงินบาทนะครับอันนี้เป็นภาพแบบเล่นแบบช่วงแบบสั้นๆถ้าเกิดใครจะเล่น day trade ตัวของค่าเงินบาท ในช่วงบ่ายนะครับก็ให้จุดไว้ดูคือ 33.5 ถ้าเหนือได้ก็เล่นฝั่ง long ถ้าต่ำกว่าก็เล่นฝั่ง short ไปนะครับ ส่วนค่าเงินเยนนะครับเราก็รอ short เหมือนเดิมถ้าเกิดขึ้นมาแถวประมาณ144นะครับเมื่อวานก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักนะครับส่วนยูโรนะครับยูโรก็ย่อแต่ก็ยังย่อไม่ถึงตัว SMA 20 นะครับเราก็แนะนำว่ารอไปก่อนแหละสำหรับตัวของค่าเงินยูโรนะครับมาดูตัวนี้กันนิดนึงแล้วกันนะครับตัวของ JPY THB เนี่ย ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับตัว JPY THB เนี่ยผมมองเป็นลักษณะในการเปิด long นะครับเพราะว่าตัวนี้แตะ SMA 20 ไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ตอนต้นสัปดาห์ที่เราคุยไปแล้วนะครับก็ตอนนี้ก็ยังขึ้นไม่เยอะนะครับก็ยังสามารถเปิด long ได้อยู่สำหรับคนที่หาตัวค่าเงินในการเก็งกำไรนะครับก็สามารถลอง JPY THB ได้ เราไปต่อกันที่ตัวของ sector rotation นิดนึงแล้วกันนะครับก็สำหรับ sector rotation นะครับตอนนี้เนี่ยกลุ่มที่มีโอกาสจะวกมาในโซนของ leading เนี่ยก็จะเป็นตัวของ packaging นะครับสำหรับ packaging เนี่ยตัวใหญ่มันก็มีตัวเดียวแหละนะครับก็คือตัวของ SCGP นะครับ แต่ SCGP เนี่ยเราก็แนะนำเก็งกำไรทางเทคนิคไปแล้วตั้งแต่ช่วงแถวนี้นะครับที่มันแบบมีการดึงกลับมาจาก low เนี่ยจะเห็นว่าตอนนี้มันฟื้นมา low เนี่ยแล้วมันขึ้นมายืนได้เนี่ยแปลว่าที่หลุดลงไปเนี่ยมันคือ false breakdown นะครับแล้วก็หยิบมาแนะนำแถวประมาณช่วง13กว่าบาท13บาทกว่าๆนะตอนนี้ก็ขึ้นมา14ละอาจจะเหมาะกับคนที่มีอยู่แล้วในการ let profit run มากกว่าสำหรับตัว SCGP นะครับก็หวังว่ามันจะวกเข้ามาในโซนของ leading ได้แล้วก็หนุนให้ราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นได้ต่อนะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ เริ่มจะฟื้นนะครับก็จะเป็นการฟื้นจาก lag มา improving นะครับก็จะเป็นตัวของกลุ่ม media นั่นเองนะครับวันนี้ก็เราก็จะมีตัว media อีกตัวหนึ่งนะครับมาแนะนำนะครับ โอเคก็มาที่ หุ้นแนะนำดีกว่านะครับสำหรับหุ้นแนะนำตัวแรกเนี่ยก็เป็นตัวของ SAWAD นะครับสำหรับตัวของ SAWAD เนี่ยก็ มีการแบบดีดขึ้นมานะครับตอนที่มันมีการเบรกผ่าน แนวต้านช่วงบริเวณ30 บาทขึ้นมาได้ตรงนี้ก็จะเป็นแนวต้านนะครับทะลุผ่านขึ้นมาได้แล้วก่อนหน้านี้มันจะเป็นการแบบทะลุผ่านแบบเปิด gap ซึ่งตอนที่มันเปิด gap เราคุยไปแล้วว่ามันไม่น่าใช่ break away นะครับมันน่าจะเป็นจังหวะแบบย่อมาก่อนมากกว่าก็อย่า ไปไล่มันที่ด้านบนนะครับก็รอจังหวะย่อมาปิด gap ก่อนซึ่งล่าสุดเนี่ยก็ย่อมาปิด gap เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วซึ่งจังหวะที่มันลงมาปิด gap เนี่ยมันมา test จุดที่มันเคยเบรกไปด้วยนะครับแถว30เนี่ย ลงมา test แล้วมันยืนได้นะครับเวลามันลงมา test แล้วมันยืนได้เนี่ยเราก็ต้องมองว่ามันเป็นการย่อเพื่อจะขึ้นสำหรับตัวของ SAWAD แนวรับคือ 31.75 stop loss ถ้าต่ำกว่า 30.25 เป้าหมายคือ 33.75 แล้วก็ 35.25 สำหรับตัวของ SAWAD นะครับ ตัวที่2นะครับอันนี้ยังเป็นแนว pullback อยู่ก็จะเป็นตัวของ BJC นะครับสำหรับ BJC เนี่ยก่อนหน้านี้เราก็เล่นแบบ pullback ไปเหมือนกันนะครับถ้าย้อนไปเนี่ยเราเล่น pullback ตรงนี้เลยนะครับตอนแถวช่วงที่เกิดเรื่องภาษีของทรัมป์ใหม่ๆจะเห็นว่าตอนนั้นเนี่ยย่อมาที่เส้น200นะครับแล้วก็แนะนำรับอาจจะโดนเหวี่ยงไปหน่อยนะครับอาจจะโดนเหวี่ยงแบบกดลงไปจะเห็นว่ากดลงไปเนี่ยมันก็กดไม่ลงนะครับ candlestick ก็เป็น hammer แล้ววันถัดมาก็มี candlestick แท่งเขียวเนี่ยมาต่อเนื่องแล้วราคาก็ปรับตัวขึ้นนะครับแล้วมันก็ขึ้นไปทำ higher high นะครับ หลังทำ higher high ไปเสร็จนะครับมันก็ย่อกลับลงมานะครับซึ่งจังหวะที่มันย่อกลับลงมาเนี่ยผมก็ยังมองว่าเป็นการย่อซื้ออยู่เพราะรอบที่แล้วเนี่ยเราซื้อแถวเส้น200เนี่ยมันก็ได้จุดซื้อที่ดีนะครับรอบนี้อาจจะไม่ถึงเส้น200พอดีแต่ว่ามันมีสัญญาณบวก อื่นเนี่ยเข้ามาเพิ่มก็คือเรื่องของ SMA 20 กับ SMA 200 ที่ตัดขึ้นเป็น Golden Cross นะครับเวลาเกิด Golden Cross แล้วมันย่อมาในโซนของแนวรับเนี่ยมันเลยจะเป็นจังหวะในการเข้าซื้อสำหรับตัวของ BJC แนวรับ 23.1 Stop Loss ถ้าต่ำกว่า 22.6 นะครับเป้าหมายคือ 23.9 แล้วก็ 24.6 สำหรับตัวของ BJC นะครับ มาที่แนว Breakout บ้างนะครับคือวันนี้เราก็อาจจะไม่ได้เน้นแนวของ Breakout มากนักนะครับในหุ้นขนาดใหญ่ นะครับแต่ว่าพวกหุ้นแบบกลางๆเล็กๆหน่อยเนี่ยมันก็ยังแบบมีเรื่องของการ Breakout ให้เล่นนะครับก็เป็นตัวของ SJWD นะครับ SJWD เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ false break ก่อนในช่วงก่อนหน้าเนี่ยที่หลุดลงไปแล้วกลับมายืนได้เนี่ย false break นะครับ false break เสร็จปุ๊บตอนนี้ราคามันก็พุ่งขึ้นมาต่อแล้วล่าสุดเนี่ยมา break ผ่านแนวต้าน high เดิมเนี่ยได้นะครับ high เดิมแถวมา 7.6 การที่มันผ่าน 7.6 ได้เนี่ยผมว่าน่าจะมีการเร่งตัวขึ้นต่อไปที่ 7.9 ถึง 8.15 แนวรับคือแนวเบรกที่ 7.6 นะครับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 7.4 สำหรับ SJWD นะครับมาต่อที่หุ้นนอกเซ็ตร้อยนะครับสำหรับหุ้นนอกเซ็ตร้อยเนี่ย ตัวนี้เรายังเน้นเรื่องของแนว breakout อยู่นะครับคือในเซ็ตร้อยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น pullback นะครับแต่นอกเซ็ตร้อยเนี่ยอาจจะเป็นแนว breakout อยู่ก็คือตัวแรกจะเป็นตัวของ BEC นะครับก็อย่างที่คุยไปเมื่อกี้ว่าในภาพของ sector rotation เนี่ยกลุ่มของ media เนี่ยมันก็ออกจากโซนของlagging ละนะครับผมก็เลยมาดูว่ากลุ่ม media ตัวไหนมันมีสัญญาณรายการ breakout ที่น่าสนใจหรือเปล่านะครับก็จะเป็นตัว BEC เนี่ยแหละเพราะว่า BEC เนี่ยก่อนหน้านี้มันก็ มีเรื่องของการเบรกเส้น200วันเนี่ยมาแล้วเนี่ย2รอบนะครับตรงนี้รอบหนึ่งตรงนี้รอบหนึ่งนะครับ แต่2รอบที่แล้วเนี่ยเป็นการเบรกแบบ ไม่จริงทั้งหมดเลยนะครับก็เป็น false break ทั้งคู่เลยก็คือ key สำคัญเนี่ยตอน BEC สังเกตตอนนี้มันเบรกเนี่ยเบรกแล้วเวลามันถอยมา test เนี่ย จังหวะที่มันถอยมา test เราจะเห็นว่ามัน test แล้วมันยืนไม่ได้นะมันก็เลยลงนะครับรอบนี้นะครับก็เบรกขึ้นไปนะครับแล้วถอยลงมา test นะครับเราจะเห็นว่าถอยลงมา test เสร็จปุ๊บก็ยืนไม่ได้นะครับมันก็เจอแบบแท่งแรงขายแรงๆเนี่ยแล้วสุดท้ายมันก็ ลงไปต่อแต่รอบนี้นะครับเราจะเห็นว่ากลับมายืนเส้น200นะครับมันก็พยายามมีแรงขายแหละพยายามมีแรงขายแต่เราจะเห็นว่าแรงขายในช่วงหลังๆเนี่ยมันก็เป็นแรงขายที่เป็นหางที่โซนด้านล่างจะเห็นว่ามันแตกต่างจาก2รอบก่อนหน้านะครับตอนนี้มันกลับยืนเส้น200จะเห็นว่าแรงขายเนี่ยอยู่โซนบน คือพยายามจะขึ้นเนี่ยโดนขายที่โซนบนนะครับจะเห็นว่าหางเนี่ยมันอยู่โซนบนแล้วมาเจอ candle แท่งแดงๆแต่รอบนี้มันจะเห็นว่าทิศทางมันกลับด้านกันคือ ผ่านเส้น200แล้วหางเนี่ยเปลี่ยนมาอยู่ด้านล่างแทนก็แปลว่ามีแรงซื้อเนี่ยคอยดันอยู่และ candle เนี่ยปิดเป็นเขียวแทนเราเลยมองว่า BEC เนี่ยรอบนี้น่าจะ เป็นการเบรกจริงนะครับเราก็ให้น้ำหนักแนวต้านที่ 4.12 แล้วก็ 4.22 แนวรับคือ 4 บาท stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 3.94 สำหรับตัวของ BEC นะครับ ส่วนตัวถัดมาคือ TSE นะตัวนี้ผมก็ได้ไอเดียจากคำถามเมื่อวานเนี่ยแหละนะครับที่มีคนถามเข้ามาตัวนี้มันก็หลุดเรดาร์ผมไปเหมือนกันเพราะว่าปกติเนี่ยผมอาจจะไม่ค่อยได้ ดูหุ้นที่มันราคาต่ำกว่า 1 บาทเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดมันแบบ มันต่ำกว่า1บาทแต่ถ้ามันมี pattern เนี้ยมันก็โอเคแหละมันก็มี risk reward ใน การเก็งกำไรได้นะครับตัว TSE เมื่อวานนี้เราคุยไปคือ pattern ของ invert head and shoulder นะครับเราคุยไปแล้วว่าแนวรับเนี่ยรับ 0.4 เนี่ยสมมติเราซื้อจุดเบรกเนี่ยเรามองเป้าหมายเนี่ย 0.5 หรือ 0.6 เนี่ย upside มันเยอะนะครับแต่ถ้าเกิดผิดทางเนี่ยต่ำกว่า 0.35 เนี่ยผิดก็ประมาณ 5 ช่องแต่ถ้าถูกเนี่ยอาจจะได้เป็น 10 ช่องหรือ 20 ช่องสำหรับตัวของ TSE นะครับก็มี risk reward ที่ค่อนข้างดีสำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้สูงนะครับตัวถัดมาจะเป็นตัวของ Maguro นะครับสำหรับตัว Maguro ก็ไม่ได้หยิบมาแนะนำนานเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็เป็น sideway down นะครับตั้งแต่มันหลุดตัวของ sideway up มาเมื่อก่อน นิดน่าจะแถวช่วงปลายปีที่แล้วเราก็ยังเล่น Maguro กันได้หลายรอบเหมือนกันเพราะว่าตอนนั้น sideway up อยู่แต่หลังจากนั้นเนี่ยมันเป็น sideway down นะครับก็เลยแบบเลิกผมก็เลยไม่ค่อยได้แบบหยิบมาคุยเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้มันก็เริ่มเกิดภาพที่มันดีขึ้นนะครับสิ่งแรกก่อนนะครับสิ่งแรกเนี่ยจริงเส้น downtrend เนี่ยก็เริ่มเบรกละแต่ตอนเบรกเส้น downtrend เนี่ยมันก็คงยังไม่ใช่จังหวะในการมาแนะนำซื้อหรอกเพราะว่าตอนที่สังเกตจังหวะที่เบรกเส้น downtrend เนี่ยมันก็ยังไม่ผ่านเส้น200นะครับไม่ผ่านเส้น200แล้วมันก็ย่อลงมาย่อลงมาการที่มันย่อลงมาตอนนี้ทำให้เรามองว่าตัวของ Maguro เนี่ยมันมีโอกาสจะ form pattern ที่เราต้องการก็คือรูปแบบ invert head and shoulder นั่นเองคือตอนนี้เหมือนอยู่ในช่วงของการพยายามฟอร์มไหล่ขวานะครับ ถ้าคนที่จะ bet จากกับ pattern เนี่ยนะครับมันทำได้ 2 แบบ ถ้า bet แบบ aggressive คือเราก็ซื้อดักที่ไหล่ขวาเลย ถ้าเกิดมันเบรกขึ้นไปเนี่ยก็ได้ต้นทุนที่มันดีนะครับ แต่ถ้าไม่เบรกขึ้นมาเนี่ยก็ต้องหาจังหวะหนีนะครับ แต่ถ้าเกิดคนที่แบบเล่นเล่นแบบตามท่ามาตรฐานแล้วกันก็คือรอทุกอย่าง break out แล้วค่อย follow เนี่ยก็คือดูแถวประมาณ 18เนี่ย 18.1 เนี่ยถ้าเกิดผ่านตรงนี้ขึ้นไปได้เนี่ยก็เป็นจังหวะ follow buy นะครับเป้าหมายคือ 18.7 ส่วนแนวรับเราก็ให้ไว้ที่ 17.4 แล้วก็ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า 17.1 สำหรับตัวของ Maguro นะครับนี่ก็ ครบถ้วนสำหรับตัวของ คำถามนะครับสำหรับตัวถัดมานะครับ สำหรับตัวถัดมานะครับก็มาที่ คำถามตัวแรกนะครับก็เป็นตัวของ Novo B80 นะครับก็คือตัวแม่คือ Novo Nordisk นั่นเองนะครับคือผมก็ค่อนข้างชอบแหละนะครับเพราะว่าผมคิดว่าราคามันก็อยู่ ในโซนที่ต่ำแล้วนะครับก็เริ่มมีลักษณะของการเกิดตัวของ bullish divergence ขึ้นมาละสำหรับตัวของNovo Nordisk เนี่ยนะครับจะเห็นว่า divergence เกิดขึ้นมาละเราก็คิดว่ามีโอกาสจะฟื้นตัวขึ้นไปได้นะครับถ้าเกิดผ่าน 2.2 ขึ้นไปเนี่ยอาจจะขึ้นไปถึงประมาณ 2.4 ได้สำหรับตัวของ Novo B80 นะครับ คำถามถัดมานะครับเป็นคำถามเชิงหลักการนิดนึงนะครับว่าตัวของ 1EBC เนี่ยเกิด divergence แต่ว่างบไม่ดีจะซื้อจะเชื่อกราฟหรือเชื่อพื้นฐานนะครับคือจริงๆเนี่ย เรื่องของการลงทุนเนี่ยความยากก็คือว่าศาสตร์หลายๆศาสตร์เนี่ยมันอาจจะให้ทิศทางที่ ไม่ตรงกันนะครับมันก็ต้องกลับมาที่ตัวเราแหละนะครับว่าเราเล่นตัวของเทคนิคหรือเล่นตัวของพื้นฐาน นะครับคืออย่างผมเนี่ยผมเป็นสายเทคนิคนะครับ ผมก็ต้อง follow ทางเทคนิคไปก่อนนะครับคือผมรู้ว่าโอเคถ้าเกิด มันทุกอย่างมันผิดเนี่ยหรือพื้นฐานไม่ดีจริงๆเนี่ยแล้วมันหลุดจุดตรงไหนเนี่ยก็ stop loss ทิ้งก็แค่นั้นนะครับเราก็จะ follow ตามตัวของเทคนิคนะครับถ้าถามผมเนี่ยก็คือ follow เทคนิคเป็นหลักเพราะว่ามันก็เป็น เครื่องมือหลักที่เราใช้อยู่นะครับส่วนตัวของ Mac Group นะครับนี่ก็เป็นตัวของ pattern นะครับที่เมื่อวานเราคุยไป invert head and shoulder ก็เป็นจุดในการ follow buy แหละสำหรับตัวของ Mac Group นะครับนี่ก็อาจจะไม่ได้ใช้เวลาเยอะเพราะเมื่อวานเพิ่งคุยไปแล้วว่า pattern สวยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวของ Big Green กับตัวของ GPSC ถามว่า ตัวไหนดีนะครับ ตอนนี้นะครับผมอาจจะชอบตัวของ GPSC มากกว่าละนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย GPSC เนี่ยตอนนี้มันขึ้นมาอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าเวลาปรับตัวขึ้นมาเนี่ยผมคิดว่ามันจะต้องมาติดตรงนี้แหละตรงที่มันเป็นแนวต้านเนี่ยแต่ตอนนี้จะเห็นว่ามันติดอยู่สักพักหนึ่งแล้วนะครับเวลามันติดอยู่สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยแปลว่ามันจะ ลดความร้อนแรงของการปรับตัวขึ้นละเวลาลดความร้อนแรงของการปรับตัวขึ้นเนี่ยเราก็จะใช้ตรงนี้เป็นจุดในการแบบไป follow buy ได้นะครับเหตุผลที่เวลาเราเล่นทางเทคนิคเนี่ยเวลาเราเห็นเวลาใกล้ๆแนวต้านเนี่ย ถามว่ามันก็แนวต้านเดิมเนี่ยทำไมตอนแรกเนี่ยแถวช่วงเนี้ยเราอาจจะแบบยังไม่ค่อยอยากให้มาแนะนำในการเล่น แต่ว่าเวลา ตรงเนี้ยเราคิดว่ามันเล่นได้ละนะครับ ความแตกต่างก็คือว่าเรื่องของการวาง stop loss คือไอ้จังหวะที่มันขึ้นมาแบบชันๆเนี่ยนะครับขึ้นมาชันๆเนี่ยแล้วถ้าเรามาไล่ตามใกล้แนวต้านเนี่ยมันต้องวาง stop loss ไกลอย่างเงี้ยมันก็ไม่คุ้มในการเล่น แต่เวลามันชนแนวต้านแล้วเนี่ยแล้วมันพยายามเลี้ยงตัวออกด้านข้างเนี่ยมันจะทำให้ตัวของ stop loss ของเราเนี่ยมันยกมาใกล้ๆนะครับเราก็สามารถเล่นเรื่องของการ break out ได้ คือถ้าผิดเนี่ย stop loss คือ 30.5 นะครับ แนวรับก็แถวนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดถูกเนี่ยก็อาจจะขึ้นมาแถวประมาณ 33 ถึงประมาณ 34สำหรับตัวของ GPSC นะครับLH Hotel ผมคุยในกราฟแล้วกันนะครับ คือในทางพื้นฐานผมก็ไม่รู้หรอกนะครับ แต่ในกราฟมันก็มีสัญญาณเตือนมาแล้วแหละว่ามันหลุดเส้น 200 วันนะครับ เพราะก่อนหน้าเนี่ยมันไม่เคยหลุดมาเลย แต่ LH Hotel เนี่ยหลุดเส้น 200 วันมารอบนี้เนี่ย ตรงเนี้ยเป็น divergence ละนะครับ ผมว่าก็อาจจะเป็นจังหวะในการซื้อมากกว่านะครับ เพราะว่าตรงนี้เกิดลักษณะของ bullish divergence ขึ้นมาในตัวของ LH Hotel แล้วนะครับ มาที่ตัวของ iTel นะครับสำหรับ iTel เนี่ยก็เป็นหุ้นที่แบบไว้เล่นปิด gap นะครับ ก็คือ rebound ขึ้นมาปิด gap แต่หลังจากปิด gap ไปแล้วเนี่ย ตอนนี้ผมก็ยังหา pattern ใหม่อะไรให้เล่นไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าโอเคมันอาจจะ break เส้น downtrend มาแล้วล่ะ แต่ว่า เรามันลองดู slope เนี่ย slope มันก็ยังเป็น slope ฝั่งลงอยู่ ตัวไหน ที่ break และ slope ฝั่งลงเนี่ยผมจะรอให้มันย่อมาแถวเส้นก่อน แล้วก็รอ slope ให้มันเปลี่ยนกลับมาก่อน แล้วถึงจะกลับมาเล่นนะครับ ส่วนแนวต้านก็ถัดไปก็ทำ1.40สำหรับตัวของ iTel นะครับ มาที่ตัวของ PIN นะครับสำหรับตัวของ PIN เนี่ยก็มีการฟื้นตัวขึ้นมานะครับ ก็เหมือนจะพยายามจะ break out ขึ้นมาผ่านแนวต้านแหละที่ประมาณช่วง 6.6 นะครับ ถ้าจะเล่นเก็งกำไรก็ รับในแนวที่มันเบรกแหละก็คือประมาณ 6.6 stop loss ได้ต่ำกว่า 6.35 นะครับ ส่วนเป้าหมายเนี่ยก็คงแถวประมาณ 7.2 ถึง 7.4 เลยสำหรับ PIN ถ้าเกิดมันเป็นการเบรกขึ้นไปจริงนะครับ สำหรับตัว TFEX ถ้าเกิดเล่นฝั่ง short เนี่ยเล่นแล้วไป ขายตรงไหนก็ที่ผมตี up trend channel เนี่ยก็คือ short กรอบบนแล้วก็รอขายตามที่กรอบล่างนะครับ ส่วนตัวของ Synnex นะครับ Synnex ก็พยายามจะเบรกนะครับ แต่ช่วงนี้นะครับพยายามแยกกันนิดนึงเรื่องของการเบรกนะครับว่าเบรกแบบมี pattern หรือว่าเบรกแนวต้านปกติ คือถ้าเบรกแนวต้านปกติเนี่ยมันก็มีโอกาสขึ้นแหละ แต่ว่าการขึ้นเนี่ยมันจะเป็นการขึ้นแบบฝืนๆนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นการ break pattern เนี่ยผมจะชอบมากกว่า Synnex เนี่ยมันเป็นเงื่อนไขของการเบรกแต่ว่ามันไม่ได้มี pattern อะไรนะครับก็ ถ้าเกิดมันยืนแนวเบรกแถวมา 12 ได้เนี่ยก็อาจจะแบบค่อยๆไต่ขึ้นไปที่ 12.8 หรือมา 13 บาทก็ได้สำหรับตัวของ Synnex นะครับ มาที่ตัวของ BKA นะครับ ตัวนี้มันก็เป็นหุ้นใหม่นะครับ เราก็เห็นการปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่อง มันก็ยังไม่มี ไม่มีสัญญาณการกลับตัวเลยนะครับก็คงไม่มีคำแนะนำนะครับก็จะไปซื้อส่วนนี้ก็คงไม่ได้นะครับเพราะว่ากราฟก็ยังใหม่แล้วก็ไม่มีการกลับตัวอะไรเกิดขึ้นมาเลยนะครับก็รอเฉยๆมากกว่า ส่วนตัวของ CP Axtra นะครับ CP Axtra เนี่ย ถามว่าตัวนี้เป็นโซนแนวรับไหมมันก็เป็นโซนแนวรับแหละแต่ผมแค่คิดว่า มันไม่มี candle กลับตัวเนี่ยมาช่วยนะครับจะเห็นว่า CP Axtra เนี่ยตอนช่วงเดือนกุมภาอะไรเงี้ยเราก็ยังแบบแนะนำมาเล่น CP Axtra อยู่เพราะตอนนั้นมันจะมีพวก candle กลับตัวเนี่ยเข้ามาช่วยบ้างนะครับแต่ว่าตรงนี้เราจะเห็นว่ามันลงมาเสาโซนแนวรับเนี่ยแต่ว่า candlestick มันก็แปลกๆอยู่มันก็แบบปิดเป็นแท่งเล็กๆอยู่ผมเลยมองว่า CP Axtra มันก็ตรงนี้มันคือแนวรับแหละแต่ว่าสัญญาณของ candlestick มันก็ยังไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะครับถ้าจะถามว่าถ้าเล่นตรงนี้มันผิดไหมก็คงไม่ผิดนะครับแต่ถ้าเกิด เราเลือกได้เนี่ยก็อยากให้รอจนกว่ามันมีสัญญาณอื่นเนี่ยเข้ามาช่วย confirm มากกว่านะครับ มาที่ตัวของ BCPG นะครับตัวนี้เราคุยกันไปว่ามันก็อยู่ในช่วงของการติดของ แนวต้านนะครับเนี่ยแนวต้านใหญ่ก็ยังติดอยู่ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการสะสมกำลังแหละผมคิดว่ารอให้มันสะสมกำลังไปพักหนึ่งก่อนดีกว่าถ้ามันสะสมกำลังในกรอบ 6.7 ถึงประมาณ 7.2 7.25 สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเราค่อยเบรกเนี่ยเราค่อยไปเล่นแบบ follow buy ดีกว่าสำหรับตัวของ BCPG นะครับ ส่วนอมตะนะอมตะผมก็คุยไปแล้วนะครับว่าตอนเมื่อวานเนี่ยว่า มันก็ขึ้นมาปิดแกลบเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็เลยไม่มีเหตุผลอะไรถือเท่าไหร่นะครับตอนนี้มันก็อยู่ในรอบของการย่อตัวลงมาแต่ย่อตัวลงมาตรงนี้มันก็ ยังไม่ได้เป็นแนวรับที่แข็งเท่าไหร่คืออมตะเป็นหุ้นที่ก็นั่งผันผวนนะครับคือแนวรับที่มันแบบเล็กๆเนี่ยผมก็เลยไม่ค่อยกล้าแนะนำเท่าไหร่คือมันก็มีแนวรับแหละแถวมา14นะครับส่วนแนวต้านคงแถวเดิมประมาณช่วง 15.4 สำหรับอมตะนะครับก็จะเห็นว่าวันนี้นะครับ คือโทนมันจะเป็นแบบว่าก้ำๆกึ่งๆว่าภาพเซตมันคือ sideway up แต่ว่ามันก็เริ่มเข้าใกล้กรอบบนแล้วเหมือนกันเวลาเราแนะนำเนี่ยเราก็เลยแบบแนะนำแบบ มันก็ต้องแนะนำแบบต้องระวังไว้บ้างนิดนึงนะครับจะเห็นว่าโทนมันก็จะเปลี่ยนไปจากแบบตอนสัปดาห์อะไรที่แล้วนิดนึงนะครับเพราะว่ามันก็ขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะครับถ้าใครตามผมมานานเห็นว่าเวลา ลงมาเนี่ยบางทีผมก็ bullish มากแหละแต่เวลามันขึ้นมาแล้วผมก็จะแบบพยายามลดความ bullish ไว้บ้างในช่วงสั้นนะครับ สำหรับตัวของเชาเนี่ย แนวรับแนวต้านอยู่ที่ตรงไหนนะครับ แนวรับคร่าวๆของมัน 5.5 นะครับส่วนแนวต้านของแถวมัน 6.1 นะครับก็มองเป็นกรอบ sideway สำหรับตัวของ เชานะครับ มาที่ตัว OR นะ OR นี่ก็ถือว่าโหฟื้นได้แรงมากนะครับคือจาก bottom เนี่ยที่มันเป็น divergence ที่ด้านล่างเนี่ยก็คือพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยตอนนี้ทะลุผ่านเส้น200วันได้แล้วนะครับแต่ผมว่าทะลุผ่านเส้น200วันก็ไม่จำเป็นต้องไปรีบ follow นะครับคือมันเป็นการทะลุผ่านเส้น200วันที่เส้น20เนี่ยตามไม่ทันเวลาเส้น20ตามไม่ทันเนี่ยเรารอให้มันทะลุโชว์ไปก่อนก็ได้ เดี๋ยวเวลามันย่อกลับมาเนี่ยค่อยมาหาจังหวะเข้าซื้อสำหรับตัวของ OR นะครับก็รอเป็น pattern ประมาณนี้ดีกว่านะครับคือวันนี้เราอาจจะ ไม่ค่อย aggressive เท่าไหร่นะครับเป็นแนวแบบ conservative นิดนึงนะครับก็คือแบบพยายามแบบเอาตัวที่แบบรับได้แบบชัดๆดีกว่านะครับสำหรับตัวคามาดนะครับคามาดก็ฟื้นตัวนะครับตัวนี้ผมว่า gap น่าจะขึ้นมาถึงแหละประมาณ 9.85 ก็คือเป้าหมายนะครับแต่จุดที่มันจุดรับเนี่ยมันคือจุดเบรกแถว9บาทนะครับดังนั้นรับ9บาทส่วนแนวต้านคือประมาณ 9.85 ก็จะเห็นว่า risk reward เริ่มจะไม่ค่อยได้ละสำหรับตัวของคามาด ส่วนตัวของ T-Man นะครับ T-Man ผมว่าเก็งกำไรได้เพราะว่าเส้น 20 วันเนี่ยทะลุผ่าน ขึ้นมาได้เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นเวลาถอยกลับมาเนี่ยผมว่าก็เป็นจังหวะในการเข้าซื้อแหละสำหรับตัวของ T-Man นะครับโอเคเวลาเราก็หมดละขออีก2ตัวสุดท้ายนะครับ Workpoint นะครับตัวนี้ยังไม่น่าเก็งกำไรเพราะว่าขึ้นไปชนเส้น 20เนี่ยโดนขายแบบชัดเลยนะครับรอบที่แล้วนี่คือขึ้นไปชนเส้น 20 เนี่ยเป็น shooting star นะครับรอบนี้ก็เจอไปแท่งแดงอย่างเงี้ยนะครับก็ Workpoint ก็ คงไม่ใช่จังหวะในการไปซื้อนะครับส่วนตัวของ GULF นะครับ GULF ก็พยายามจะปรับตัวขึ้นแหละคือถ้าเกิดใครไปดูในภาพผมให้ดูภาพสั้นแล้วกันสำหรับตัวของ GULF เนี่ย GULF ถ้าเกิดใครไปดูในภาพสั้นเนี่ยก็คือภาพราย 60 นาทีเนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็มาเบรกในช่วงประมาณบ่าย2นะครับการปรับตัวขึ้นเนี่ยมันก็น่าจะขึ้นมาเพื่อจะปิด gap นะครับเป้าหมายคือ 48.75 สำหรับตัวของ Gulf Energy นะครับสำหรับตัวนี้วันนี้ก็น่าจะจบมุมมองเทคนิคประมาณ เท่านี้นะครับเดี๋ยวก็รอพบกับนักวิเคราะห์พื้นฐานกันต่อแล้วก็เจอผมได้ใหม่ก็วันศุกร์เลยนะครับวันพฤหัสเป็นวันหยุดนะครับก็พักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็เจอกันใหม่วันศุกร์นะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ